อ่ะสวัสดีครับ ได้เวลาไปหาเจ้าชายกันแล้ว
อ๋
ว้า
อ
ว เราจะต้องแต่งตัวสวย
สาม สามสาม
อ๋อบิง เขาจะมีแบบให้เราแต่งอ่ะ
อืม
เราต้องแต่งให้เหมือนตามตัวอย่างด้วยนะ ไปกันดูเลยครับ อุ้ย เรามาถึงด่าน 49 แล้วครับ
อุ้ยพ่อ
แล้วเขาให้เราแต่งตัวเป็นรูปเป็ดอ่ะ
แล้วแต่งตัวแบบ
อุ้ย เป็นโดนัลด์ดักเหรอ เราต้องเลือกผมให้ถูก อุ้ยผมอันนี้ก็ไม่ใช่นะ
เอาไหนเอาไหนพ่อ
แล้วทำไมตัวเราเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ดูสิมีแต่หัว แล้วตอนนี้เราต้องผ่านโคนช็อกโกแลต เสื้ออันไหนถึงจะถูก เราต้องแต่งตัวให้เหมือนตามแบบอย่างนะครับ ถ้าเราแต่งได้ชนะอ่ะ เราก็จะถึงจะเจอกับเจ้าชาย ห้ามโดนระเบิดด้วยนะ อุ้ยอุ้ยใส่หลายดอก ตรงนี้มี อุปสรรคคือเยอะมากๆ อ๋อ ทาปากได้ด้วย เป็นปากสีม่วงเลย สีน้ำเงินเลยใช่ไหม ตอนนี้เราต้องเลือกใส่กระโปรงให้ถูก เอ้า
ใส่ไม่ทัน
ลืมใส่กระโปรง บางครั้งเราก็ใส่ไม่ทัน นี่เราใส่ปากเป็ดแล้ว ใช่ใช่ ใช่ อันนี้แหละ อุ้ยเหมือนเหมือนกันนะ อุ้ยได้ พ่อแบงค์คิดว่าน้องบิงน่าจะชนะนะ ดูสิใครแต่งได้เหมือนว่ากันครับ
เราผิดอันเดียว
น้องบิงหรือว่าเขา อุ้ยเราชนะ นี่ไงเจ้าชาย ว้าว เราผ่านด่าน 49 แล้ว ทุกคนมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ ด่านที่ 50 ถึงด่านที่ 100 วันนี้เราจะมาผ่านทั้งหมดให้ได้ครับ เราได้กุญแจมาเปิดกล่องของขวัญด้วย เป็นกล่องสมบัติ มา ต่อไปด่านที่ 50 แล้วนะ ด่านนี้ยากนะ เราต้องแต่งตัวเป็นการ์ตูนดิสนีย์ครับ ชุดสีเขียวอะครับ แต่ว่าเราต้องห้ามโดนสัตว์ร้าย ห้ามโดนอุนจิด้วยนะ ดูสิ
ว้าว
มีอึด้วย
เยี่ย
เราต้องเลือกสีเขียว
เฮ้ยเขาโดนอุนจิ
อ๋อ คู่แข่งของเราอะโดนอุนจิ แล้วเขาก็เลือกเสื้อผิดไปแล้ว
น่ะ
บิงใส่ให้ถูกนะ อุ้ยดูสิ มีกล้ามผู้ชายกับกล้ามผู้หญิงอะ
เราเป็นผู้หญิง
เอาละครับ เราต้องใส่สีขาว เก็บเงินให้ได้เยอะๆ ถ้าห้ามโดนกรรไกรนะ กรรไกรถ้าใครไปโดนอะหัวล้านเลย
เย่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 
ใส่หมวกหน่อย นี่ น้องบิงนะครับ เคยเล่นมาแล้วหลายตา ดูสิ เพื่อนคนนั้นโดนอุนจิ
ออกแล้วทำเลยอุนจิเอกเลย
ใช่ น้องบิงได้ 100% 100 คะแนนบ่อยมาก แต่พ่อแบงค์อ่ะไม่เคยได้ 100 เลย วันนี้พ่อแบงค์จะลองเล่นดูครับ มา เดี๋ยวพ่อแบงค์ลองเล่นตาหนึ่งดูสิ พ่อจะได้ 100 หรือเปล่า ต่อไปด่านที่ 52 แล้วครับ หุย
เฮ้ยไอตัวนั้นน่ะที่มันอยู่กับไอตัวเห็บอะ
ที่มันอยู่กับแม่มดเหรอ
ไม่ใช่
เพราะเราจำชื่อไม่ได้เนาะ
ที่ ตัวนั้นมาช่วยอะ
ไปแล้วครับ พ่อแบงค์จะเอาให้ได้ 100 อู้กระลอกกระลอก อันนี้สีอะไรอ่ะ
สีชมพูไง
สีชมพูสีชมพู เก่งมาก กระโดดข้ามไปเลยครับ แล้วตรงนี้จะมีเงินให้เราเก็บเยอะมาก ตอนนี้นะครับ หุ่นของพ่อแบงค์อ่ะ มันยังไม่มีช่วงตัวเลย
เจ้าหญิงไอตัวนี้นะ
แต่เราต้องเก็บสีชมพูไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ่อจะตัดผมทำไม
เอ้า เอ้า พ่อลืม ผมยาวกลายเป็นผมสั้นไปแล้ว แล้วถ้าเราไหนๆเราก็แพ้แล้วอะเราลองเข้าอันนี้ไหม
พ่อ เอาไปเถอะ
เพื่ออาจจะชนะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ชนะก็ไม่เป็นไร
อุ้ยบิง โอ้ยทุกคน
ไปเถอะไปเถอะ
พอเราโดนใบมีด
เอาแพ้ไปเลยนะ
ขาเราเป็นอย่างนี้เลย ขาเรากลายเป็นขาจิ๋ว
แพ้ไป
แพ้แน่ๆเลยอะ เราเลือกตัวผิดอะ หรือว่าอาจจะชนะก็ได้ เฮ้ยอาจจะชนะก็ได้นะเนี่ยทาปากสีชมพู เอาละครับเรากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ เจ้าชา
เอา หนูบอก
ยจะเลือกใคร อุ้ยของเราตัวเล็กอะเขาข่าวตัวโต เจ้าชายเลือกใครกันแน่ อ้าวเจ้าชายเลือกพ่อแบงค์ ขนาดพ่อแบงค์ขาสั้นแขนสั้นน่ะเฮ้ยทำไม
แต่ทำไมพ่อตัวเล็กอะ
ใช่ตลกมากเจ้าชายเลือกพ่อแบงค์ครับทุกคน ขนาดพ่อแบงค์อุ้ย แล้วต่อไปมันจะมีไข่อะไรอ่ะ เอาละครับเราจะได้โบนัสเป็นไข่นะครับแล้วเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ใช่ไหมเวลาเจอไข่เราจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยอุ้ยบิงเขามาจับ
โอ้ย
อุ้ยมันยากขึ้น
ยาก
มันยากขึ้นครับด่านที่53นะครับจะมีคนที่เป็น เปื้อนโคลนนะเนาะมาคอยดักเราไม่ให้เราเดินนะครับ เนี่ยเจ้าคนเนี้ยร้ายกาจมากเราต้องหนีให้ทัน และตอนนี้ตัวเราเปื้อนโคลนแล้วอ่ะเราจะชนะไหม ไม่แน่นะขนาดเมื่อกี้พ่อยังชนะเลย
ไม่รู้
ระวังนะอย่าให้ขาสั้นนะ เอาละสิทาจมูกทาตาทาตา ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
มันอาจจะมีน้ำก็ได้ เนี่ยอันนี้หนูเก่ง
ยิงเป้าอ่ะ
ใช่ เราต้องทำให้ได้
นี่ไงยิงเราต้องยิงที่อาบน้ำบิง ยิง เอาแล้วอุ้ยตัวสะอาด
จะสะอาดแล้ว
เราล้างตัวได้ เรายิงโดนที่อาบน้ำเราต้องชนะแน่ๆ
หนูลืมเก็บเงินไม่ใช่หนูลืมเก็บเสื้อ
เย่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 บิงได้ 87% หูน้องบิงเก่งอ่ะ
หนูลืมเก็บเสื้อ ลืมเก็บเสื้อ
มาตาพ่อมั่ง
เอื้อเอื้อเอื้อ
พ่อแบงค์อ่ะได้เล่นด่านโบนัสด่านเก็บไข่แล้วนี่เห็นไหม
โอ้ยอยากเล่นอ่ะ
เป็นด่านสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงอะไรอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราต้องเลือกเก็บเฉพาะสี นี้ครับนี่เก็บเฉพาะสีนี้
พ่อ
นี่แล้วก็เก็บอันนี้
พ่อนะ
ถ้าเราเก็บแบบนี้ไข่เราจะตัวใหญ่นะ พอไข่เราตัวใหญ่อ่ะเราก็
ว้ายพ่อ
อุ้ย ใบมีดมันแรง
ระวัง ไป
ถ้าเราเก็บอันเนี้ยพอเราไข่ใหญ่อ่ะเราก็จะได้มังกรไง
พ่อ ไข่เราเนี่ย
ดูสิ เราได้อะไร ขอมังกร มังกร <laughs> เราได้แกะ
มังกรอาจจะตัวสุดท้ายก็ได้
โอ้มังกรอาจจะเป็นตัว100เราได้อัมปาก้าหรือว่าแกะนี่เอง ดูสิงั้นบิงเล่นโบนัสแกะขี่แกะไปเลย
เพราะตอนนี้ตาหนูแล้ว
ใช่ ใส่รองเท้าให้แกะด้วย เดี๋ยวเรามาดูด่านที่66กันครับเขาบอกว่าเราจะได้แต่งตัวเป็นแบบตัวร้ายบ้างเราได้แต่งเป็นซินโดเรลล่าเซรามูนสโนไวท์ลาพันเซล
ไม่ใช่สโนไวท์ไอ้ตัวนั้นที่ มาริโอมันมาช่วยอ่ะ
อ๋อเป็นแฟนมาริโอเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เก่งมากบิงเก่งมาก
หนูจำได้
จากเรื่องมาริโอนี่เองเรามาดูกันครับอ๋อเราต้องพานี่ไงที่บ้านของเรา เราต้องพาสัตว์มาอยู่ที่บ้านเรา
เนี่ยพ่อเราต้องทำนะ
เรามาดูกันเรามีทั้งเต่าม้า และอันนี้อะไร
แกะ
แกะและนกอินทรี
แล้วก็สโนไวท์แล้วก็
snowman
ไดโนเสาร์ ทีเร็กแล้วก็กวางแล้วก็
แล้วก็มีกวางเสือ
เสือ
แล้วก็มีปลา
ก็มีปลาแล้วก็ม
โอเคไปกันต่อเลยครับ
ี
ด่านที่อุ้ยโกโกวา
อุ้ย โกโกวา
เปียงชีเชียฟซาบิดา ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เราต้องแต่งตัวเป็นโกโกวา โกโกวา โกโกวาต้องใส่เสื้อสีเหลืองๆ
ดูสิเพื่อนมีตัวแล้วอ่ะเพื่อนใส่ผิด
บิงบิงอย่าไปตัดผมนะพ่อเคยโดนตัดแล้ว โกโกวา อุ้ยอันนี้ยากบิง เก่งบิงเก่งอุ้ยมันดักจับเราอะเนอะ เจ้าตัวโคลนอะดักจับเราตลอดทางเลย
ใช่
แต่งหน้าทาปากให้เป็นโกโกวา
เกือบโดนอ่ะ โกโกวาอะไรเหรอ
ใช่โกโกวา
อันนี้หนูกลัวมากกลัวจะ
ได้แล้วครับเราผ่านแล้วครับเราได้โกโกวาแล้วครับ
อุ้ย
อุ๊ยเสียงอะไร ยิงอะไรดี ระวังอย่ายิงโดนโคนนะ ยิงโดนเงินเหรอเก่งมาก
ใช่
ไปกันครับเจ้าชายต้องเลือกเราแน่เพราะเราเป็นอะไร
โกโกวา
โกโกวาดูสิดูเขาแต่งผมสิรองเท้าก็เลือกผิดอ่ะ
เราได้100อีกแล้วพอไปได้100เลย
พ่อจะเอาให้ได้100ครับตาเนี้ยบิงเอาใจช่วยพ่อได้ไหมล่ะ
ได้
โอเคพ่อจะเอา100มาฝากทุกคนด่านที่57ครับอุ้ย
อุ้ยยีราฟ
พ่อได้แต่งตัวยีราฟมันยากนะ ต้องมีทั้งหาง มีทั้งเขา เอาครับเอาครับ พ่ออาจจะทำได้
เราไม่เลือกผมนะ
ตอนแรกต้องเลือกเขาอันนี้ก่อน
พ่อ เขาอะไรเขาปีศาจหรือไง เอาให้แพ้ไปเลยไป แพ้ไปเลย
อ๋อ พ่อไม่ผ่าน100สักทีเลยบิง
แพ้
เนี่ยดูสิ <laughs> พ่อได้ตัวใหญ่อ่ะ พ่อได้อะไรมาก็ไม่รู้ ใช่ไหมบิง แต่พ่ออาจจะชนะไหมบิงว่าพ่อชนะไหม
ไม่อะ
พ่อกลายเป็นตัวใหญ่แบบเนี้ย
หนูคิดว่าพ่อไม่ชนะอะ
โอ้โห ไม่แน่นะยีราฟก็ต้องตัวใหญ่ไง
ไม่ อันเนี้ย พ่อนี่ตัวใหญ่เกิน
ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ชนะได้ หูเกมนี้ทุกคนเด็กเล็กๆก็เล่นได้นะขนาดพ่อแบงค์เล่นผิดอ่ะพ่อยังชนะเลยอ่ะ แล้วก็ได้ไข่อีกแล้วอ่ะ
อุ้ย ตาดู
พ่อคิดว่าได้ยีราฟ
จริงเหรอ
จริงก็มันเป็นแบบแมปยีราฟอ่ะ มันเป็นยีราฟอ่ะ
เออไข่สี เลย
ไข่ก็เป็นสีเหลืองอ่ะบิงคิดว่าเป็นยีราฟนะ
ก็อยู่นะ
ก็น่าจะใช่เนาะ ยีราฟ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 จริง
จริงเหรอไม่เอาดีกว่า
นี่ไง
ยีราฟ
ยีราฟ
พ่อไม่เชียร์มังกรอาจจะได้มังกร
มังกรต้องด่านที่100ไง
ไม่ใช่ ก็พ่อเชียร์ยีราฟมันได้จริงด้วยอ่ะพ่อไม่เชียร์มังกรเลยอ่ะ
อ๋อต่อไปพ่อเชียร์มังกรเลยไหม เอาละครับบิงขี่ยีราฟแล้วครับยีราฟคอยาวไหม ใส่แว่นยีราฟใส่แว่นปิงอันนี้เป็นด่านโบนัสนะครับแต่ว่าด่านต่อไปอ่ะด่านที่60จะยากขึ้นอีก step หนึ่ง จะมีคนมาดัก2คนเลย
จริงเหรอ
ใช่ยากเลยเขาจะทำมือดัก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 เราเนี่ย
พ่อรู้เหรอ จริงเหรอ
จริงสิ
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าว พ่อโตแล้วนะ
คนนี้เขาหาทางไม่เจอเลยอ่ะเขามองไม่เห็นทางเลยอ่ะ
ใช่เพราะยีราฟมันบางตาอยู่ ใช่ไหมบิง
ใช่
ถึงแล้ว เราต้องเอายีราฟกลับไปปล่อยที่บ้านปะเนี่ย
เอาไปปล่อยสิ
เอาไปปล่อยที่บ้านเหรอ
ใช่
โอเค โอ้โหสัตว์บ้านเราเยอะเลยอะด่านที่61แล้ว พ่อต้องขยับไวๆ บิงต้องห้ามกวนพ่อนะ
พ่อ
พ่อต้องเอาหัวส้มให้ได้ก่อน เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไอ้โอ้ย
พ่อต้องไปทางนี้
มันจับตัวอีกแล้วอุ้ยมันแต่มันมีที่อาบน้ำนี่ เออ มีที่อาบน้ำอยู่มีเชื่อพ่อ
มันไม่มี จริงเหรอ
จริง มีที่อาบน้ำเราสามารถโดนเนี่ยเราสามารถโดนได้เพราะเราไปอาบน้ำได้
จริงเหรอ
จริงสบายสบายเลยจริงสิ
อ่ะจริงนะ
แต่ว่าอันอื่นนะเราต้องเลือกให้ถูกนะ เนี่ยตัวนี้มันแกล้งเราเราสามารถโดนได้ นี่เห็นไหมเพราะเราไปอาบน้ำได้ แต่เราต้องเก็บตังค์เยอะๆนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์อาบน้ำกระโปรงต้องเก็บปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
ก็พ่อไม่ดูตรงเนี้ย
หมวกอันนี้ พ่อรู้ แต่ว่าห้ามโดนอันนี้นะไม่งั้นขาขาดระเบิดก็อันตราย ทาปากให้ดีก่อนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน
อ๋อพ่อแต่รถระเบิดเดี๋ยวหนูทำเองไหม ระเบิดอันเนี้ยเดี๋ยวหนูทำเองไหม
หนูยิงให้ได้อ่างนะ
โอเค
จริงนะ
จริง
นั่นไงพ่อตัวหล่อพ่อตัวสวยเลย
มาแล้วเก่งนะ
เหมือนเป๊ะๆบิงพ่อว่าพ่อได้100พ่อได้100แล้วตอนนี้แหละ
ก็หนูทำให้อ่ะ
100 100
ก็หนูทำให้อ่ะ
100 ก็บิงยิงเก่งอ่ะบิงอาบน้ำให้พ่อ อุ้ยพ่อได้100ครั้งแรกเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ขายแต่งเป็นอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะบิง หู มันมีแต่หู หูบิงใหญ่มากอ๋อเราต้องเดินด่านหูใหญ่เหรอ ถ้ายิ่งเก็บหูหูเราจะยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ว่าระวังโดนค้อนทุบหู หูบิงใหญ่มาก ระวังระวังระวัง แสดงว่าบิงได้ช้างทุกคนช้างแน่ๆ หูใหญ่แบบนี้ต้องกลายเป็นช้าง เก่งไหมล่ะ
พ่อลองขี่ช้างมั่ง
มาพ่อขี่ช้างจับตั๊กแตนเอง โอ้โห
แบบ เป็น
ดูท่าขี่ดิ ท่าขี่ช้างตลกมาก
อ้ อ พ่อเอาน่ารักไอ้ไหม
ใช่
อย่า ไม่เอา พ่อ
พ่ออยากได้ช้างสีน้ำเงิน
เอาสีผิวทำไม
เป็นช้างสีน้ำเงินก็บิงเป็นคนบอกพ่อเอาน่ารัก